ในการทำงานโมเดลนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้นะครับ ทุกคำสั่งในการทำงาน เรานะครับเรียนรู้แค่ไม่กี่คำสั่ง คำสั่งที่เป็นคำสั่งหลักๆนะครับ ก็สามารถขึ้นโมเดลได้หลากหลายชนิดแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้แค่ สี่คำสั่งหลักนะครับ ก็คือคำสั่ง extrude คำสั่ง inset คำสั่ง bevel นะครับ แล้วก็คำสั่ง loop cut แค่ สี่คำสั่งนี้นะครับ เราสามารถเอาไปต่อยอดนะครับในการทำโมเดลได้อีกหลากหลายชนิดเลยครับ เดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าใจในคำสั่ง edit mode นะครับ หรือการปรับแต่งแก้ไขโมเดลแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูคำสั่งพิเศษต่างๆนะครับ ใน edit mode ที่เอาไว้ใช้นะครับ กับการทำงานกับโมเดลของเรา ว่ามันมีคำสั่งประมาณไหนนะครับ คำสั่งแบบไหนที่เราควรจะรู้ก่อนนะครับ ในระดับเบื้องต้น เรานะครับจะลองใช้กับตัวสี่เหลี่ยมพื้นฐานนี่แหละครับ กดแท็บนะครับเข้ามา edit mode ในคำสั่ง edit mode นะครับ นอกจากที่เรานะครับจะทำการขยับทำการหมุนทำการครับย่อขยายได้แล้ว เราสามารถนะครับใช้คำสั่งพิเศษพวกนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือนี้ เพื่อใช้นะครับในการปรับแต่งแก้ไขโมเดล โดยวันนี้นะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็จะมี สี่คำสั่งด้วยกันก่อนก็คือคำสั่งในการ extrude นะครับ inset bevel แล้วก็ loop cut นะครับ ซึ่งคำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งหลักๆเลยที่เราใช้ในการทำงานกับโมเดลนะครับ ระดับเบื้องต้น แค่คำสั่ง สี่คำสั่งนี้นะครับ เราก็จะทำโมเดลรูปทรงต่างๆได้มากมายแล้ว เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ คำสั่งแรกนะครับ อันนี้จะเรียกว่า extrude กดค้างเข้ามาครับ มันจะมีคีย์ลัดเพิ่มเติมนะครับ ว่าเราจะทำการ extrude แบบไหน ซึ่งโดยปกตินะครับ มันจะอยู่ที่คำสั่งแรก คือการ extrude นะครับ แบบทั่วไปเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมเลือกโหมดนะครับ เป็น vertex mode อยู่ แล้วก็จะใช้คำสั่งในการ extrude กดคลิกค้างไว้ครับ ลากออกมา vertex ที่เราเลือกนะครับ จะถูกดึงออกมา เนื่องด้วยเราเลือกนะครับ สอง vertex มันก็เลยดึงออกมาเป็นเส้นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็น face นะครับ เพราะว่าคำสั่ง extrude ส่วนมากนะครับ เราจะใช้กับคำสั่ง face กดที่ face หนึ่งครั้งนะครับ ดึงมาตามแกนสีเหลือง คือการ extrude แบบตรงๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้กดที่แกนสีเหลืองนะครับ เรากดค้างไว้ที่บริเวณที่เรา select นะครับ มันจะเป็นการ extrude นะครับ แบบอิสระ ซึ่งคำสั่ง extrude เนี่ยนะครับ ก็จะเอาไว้ใช้ในการปรับแต่งนะครับ เพิ่มรูปทรงต่างๆ ได้มากมาย อ่า เดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมต้องการสร้างเครื่องหมายคำถามนะครับ ขึ้นมาสักเครื่องหมายหนึ่งด้วยเครื่องมือ extrude นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า สร้างนะครับสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอันก่อน จะเป็นทรงแบบแข็งๆหน่อยนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการแสดงตัวอย่าง กดแท็บเข้า edit mode ครับ เลือก face เลือก Face ด้านบนนะครับ กดเลขหนึ่งเพื่อเข้ามาที่กล้องด้านหน้านะครับ คำสั่ง extrude นะครับ สามารถกดตัว E ก็ได้นะครับ เป็นคีย์ลัดในการ extrude หรือจะคลิกไปแล้วก็ค่อยๆเลื่อนแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้พยายามฝึกใช้คีย์ลัดเพื่อความรวดเร็วนะครับในการทำงาน undo ก่อน เลือกด้านบนใหม่นะครับ กดหนึ่งเข้ากล้อง front กดตัว E ครับ extrude ออกมา หลังจากนั้นกดตัว G ครับ เพื่อทำการดึงไปด้านหลังเล็กน้อย แล้วก็ใช้คำสั่งเดิมครับ ตัว E extrude ขึ้นไป กดตัว R เพื่อหมุนนะครับ กดตัว E extrude ไป คลิก กดตัว R เพื่อหมุน กดตัว E extrude คลิก กดตัว G ครับ ดึงเล็กน้อย กดตัว R หมุน กดตัว E ครับ extrude อีกนิดนึง คลิก กดตัว G กดตัว R หมุนนะครับ กดตัว E ครับ extrude คลิกหนึ่งครั้ง กดตัว G ดึง กดตัว E ครับ extrude ออกมาอีก คลิก แล้วกดตัว G เพื่อดึง กดตัว R ครับ เพื่อหมุน กดตัว E อีกครั้งหนึ่งเพื่อดึงนะครับ extrude ออกมา คลิกหนึ่งครั้ง กดตัว G คลิกแล้วกดตัว R ครับ ทีนี้นะครับเราจะดัดทรงมันอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันยังดูไม่ค่อยสวยนะครับ ให้กด Shift Z นะครับ เพื่อเปิด X-ray Mode เลือกเป็น Vertex นะครับ มาที่ตัว Selection Box ลากครอบนะครับ ส่วนที่เราต้องการจะดัด ค่อยๆดัดไปครับ จนเชฟมันเริ่มมีความโค้งนะครับ ให้เราเห็น อ่ะประมาณนึงนะครับ ไม่ต้องเนียบมาก เพราะว่าทำเป็นตัวอย่างเฉยๆ กดแท็บออกมาครับ กด Shift Z เพื่อปิด X-ray Mode นะครับ กด Shift A เพื่อทำการ add Cube ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ กดตัว G แล้วก็ตัว Z นะครับ เพื่อดึงลงตามแกน Z อ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้ทรงนะครับ เครื่องหมายคำถามแบบเหลี่ยมๆนะครับ แบบง่ายๆ พอจะเป็นตัวอย่างเฉยๆ อ่า undo ก่อนนะครับ ถัดมาที่อยากจะแนะนำคือคำสั่ง inset อ่า ตัวนี้นะครับ มีประโยชน์มากในการทำพวกร่อง ทำพวก detail ต่างๆ อ่ากดหนึ่งครั้งครับ กดคลิกด้านนอกนะครับ แล้วลากเข้าไป โดยคำสั่งนี้ปกติเราอาจจะใช้คู่กับคำสั่ง extrude ก็ได้นะครับ แบบนี้ อ่า เจาะร่องเข้าไปนะครับ ทำการย่อนะครับ เส้นเข้าไป แล้วทำการเจาะหรือดึงออกมาก็ได้ครับ เราจะใช้คู่กันประมาณนี้ อ่า undo ครับ คำสั่งที่สามครับ คำสั่ง bevel อันนี้นะครับจะเป็นการเดินเส้นขอบต่างๆนะครับ ให้กับ Object ที่เราทำการ select ซึ่งปกติคำสั่งนี้นะครับ เราจะใช้กับคำสั่ง edge เป็นหลัก กดค้างไว้ ลาก แล้วปล่อย เครื่องมือพวกนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราทำการใช้มันนะครับ มันจะมี option ขึ้นมาให้ด้านซ้ายมือด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น option เสริมในการปรับแต่งเพิ่มเติม อย่างเช่นนะครับ เราอยากให้เส้นมันกว้างขึ้น หรือให้มันมีจำนวนเส้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะสามารถใช้ได้กับทุกๆคำสั่งเลยนะครับ อ่ะ ขอ undo ก่อนนะครับ สุดท้ายนะครับคำสั่ง loop cut คำสั่ง loop cut ก็จะเป็นคำสั่งง่ายๆครับในการกั้นเส้นเพิ่ม อ่ะ สมมุตินะครับ ผมอยากทำหน้าต่างนะครับ สี่ บาน ผมจำเป็นต้องกั้นเส้นเพิ่ม เพื่อที่นะครับจะให้เส้นมันมีมากพอที่เราจะทำการเจาะรูหน้าต่าง อ่ะ กดลงไปครับจะเป็นการเพิ่มเส้น ผมจะแบ่งนะครับเป็น สี่ ช่องแบบนี้ แล้วผมนะครับก็จะใช้คู่กับคำสั่ง inset ในการเจาะรู เลือกเป็น face นะครับ อ่ะ ลองใช้กับบานนี้ก่อน คลิกค้างไว้ครับ ลากเข้าไป แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัว polygon ของเรานะครับ มันมีเส้นมากขึ้นนะครับ ที่พอจะทำให้เราสามารถสร้าง detail นะครับ เจาะรูเข้าไปได้ ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็น สี่ คำสั่งหลักที่จะแนะนำนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ให้ใช้แค่นี้ก่อน อย่าเพิ่งไปใช้คำสั่งอื่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคำสั่งอื่นนะครับ จะพยายามค่อยๆทยอยสอนในเนื้อหาถัดๆไปเรื่อยๆครับ ใช้แค่ สี่ เครื่องมือนี้นะครับ ก็จะสามารถสร้างโมเดลสวยๆได้แล้ว